สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาเบิ่งฮังต่อเนาะครับ ครับ ฮังต่อ นี่ครับพี่น้อง ฮังต่อครับ กำลังมาเฮ็ดครับพี่น้อง แนวนี้ มาเบิ่งมุมนี้อีกมุมหนึ่งเนาะครับ เห็นชัดกว่ากันเนาะครับ มุมนี้ ครับ ฮังกำลังพอดีครับ กำลังเอาไปเลี้ยงครับ ส่ำนี้ เอาไปเลี้ยงนี่สิดีอยู่ครับ ฮังส่ำนี้ ครับ เทิงกกม่วงต่ำๆ ประมาณ 3-4 เมตรนี่แหละครับ ครับ ฮังแบบว่าพอดีเลี้ยงเลยนะครับ ฮังส่ำนี้ ครับ พี่น้อง สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่างๆ นะครับเด้อ ขอบคุณครับ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying.